สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุคนนะคะ พี่น้องจ๋ามาพอกันรอบแลงตั้งเวลาไว้ห้านาที มันสิบ่ทันความฝันมันยาวนะคะ พี่น้องจ๋ามื้อนี้มาหยังวะติสิมาเว้าเรื่องความฝัน ฟังได้ดีสำหรับคนงบน้อย ตัวเลขสิได้ย่นลงมาในจักหน่อยนะคะ พี่น้องจ๋าฟังให้ดีฟังให้จบคลิป เดี๋ยวจักหน่อยแนวทางมันบัดห้าวแนวทางมันออกมาเอ้าสูสูก็ถือกูคือบ่ถือบ่ถือตัวบ่เบิ่งให้จบคลิปเนาะเบิ่งให้จบคลิปนะคะ พี่น้องจ๋าผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้สาวแอลด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าสาวแอลสิมาเว้าเรื่องความฝันฝันว่าหยังวะติ สิมาเว้าเรื่องความฝัน หลังจากที่มาจาก ขอเลขกับปู่พญานาคแล้วแล้วนะคะ พี่น้องจ๋าฝันว่าจังไดก่อนหน้านั้นฝันว่าจังไดเริ่มต้นเลยนะคะ พี่น้องจ๋าก่อนที่สาวแอลสิเอาแนวทางมาลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนะคะ สาวแอลเฮ็ดแล้วแล้วสาวแอลเฮ็ดแล้วแล้วแต่ว่าสาวแอลยังบ่ได้ลงคลิป ยามมื้อแลงมาสาวแอลฝันว่าสาวแอลไปงานหยังบ่รู้มันเป็นงานคือโต๊ะจีนนะคะ พี่น้องจ๋าเขาเจ้าก็เฮ็ด เขาเอิ้นหยัง เฮ็ดราดหน้าใส่โต๊ะเต็มโต๊ะนะคะ พี่น้องจ๋าก็มีกุ้งมีหยังล่ะเขาคน คนกินก็กินคน อ่าสิเอาก็เอาสิห่อก็ห่อจั่งซี้นะสาวแอลก็เลยไปนั่งท่าผู้เจ้าของ แต่ว่ายังบ่ได้ตื่นก่อนส่งนมให้ลูกนะคะ พี่น้องจ๋าหลังจากนั้นในคืนเดียวกันก็ฝันว่าขับรถมอเตอร์ไซค์ไปแล้วไปพ้อต้นบักม่วง แล้วไปพ้อบักม่วงใหญ่แล้วไปเก็บเอาบักม่วงใหญ่ก็งามงามสุกงามค่ะ เก็บเอาคันฝันแบบนี้บ่งบอกว่าจั่งใดฝันเทื่อใดมันสิออกเจ็ดหนึ่งสาวแอลก็เลยเอามาเบิ่งว่ามันตรงกับแนวทางสาวแอลนะคะ พี่น้องจ๋าฟังดีๆนะคะ พี่น้องจ๋าฟังให้จบคลิปเด้อ ความฝันมันยาว หลังจากนั้นนะคะ พี่น้องจ๋าสาวแอลก็เลยตัดสินใจที่สิโอ้ยอยากซื้อเลขแล้วสาวแอลก็เลย ตัดสินใจซื้อเลขตัวนี้เด้อวันนี้เด้อ ซื้อเลขตัวนี้กับตัวนี้นะคะเบิ่งมือให้ดีๆนะคะ ซื้อเลขตัวนี้กับตัวนี้ พอซื้อแล้วแล้วยามมื้อแลงมาสาวแอลฝันว่าผู้บ่าวตำรวจมามักนะคะ พี่น้องจ๋าผู้บ่าวตำรวจก็รอนะคะสาวแอลก็ยังงงเอ้าคือสิมีผู้บ่าวตำรวจมามักจังซี่นะก็มีความรู้สึกว่าคือจังเจ้าของสิมักเขานี่แหละอันในความฝันนะคะ พี่น้องจ๋า มันเป็นลางบอกว่าฝันดีเด้อก่อนฝันลักษณะนี้นะคะ พี่น้องจ๋าบัดนี้มื้อใหม่มาผ่านมาได้สองมื้อนะคะสาวแอลก็เลยตัดสินใจคิดว่าเบิ่งก่อนนะสิเอาตัวเลขตัวนี้ไปยัดใส่ใต้หมอนเบิ่งว่ามันสิฝันดีคือเก่าบ่นะคะ พี่น้องจ๋าก็เลยตัดสินใจเอาเลขตัวเก่าเลขตัวนี้กับตัวนี้กลับพร้อมนะคะ ไปเขียนใส่กระดาษแล้วก็ไปยัดใส่ใต้หมอนแล้วก็อธิษฐานว่าคันเลขสิออกตัวนี้อีหลีก็ให้ลูกฝันดีอีกนะคะ พี่น้องจ๋ายามมื้อแลงมาฝันอีหลีค่ะ ฝันว่าผู้บ่าวมันนั่งเฝ้าหมดคืนมามักหมดคืน ฝันอีกคือเก่าซึ่งก็ถือว่าฝันดีสาวแอลก็เลย มักก็เลยเน้นเอาตัวนี้เว้าง่ายเน้นตัวนี้ล่ะเน้นสองตัวนี้ล่ะแล้วบัดที่นี่หลังจากนั้นพี่น้องจ๋า หลังจากนั้นสาวแอลก็เลยอัน ก็เลยอัน ไปหาปู่ไปขอเลขมาก็ได้เลขตัวนี้เนาะพี่น้องจ๋าได้เลขตัวนี้มาสาวแอลก็จัดไปแล้วนะคะจัดไปแล้วเนี่ยเป็นเลข สาวแอลก็เล่นเป็นหกประตูนะคะหกประตูแล้วก็หกหางสองตัวเขาเอิ้นหยัง หกประตูสามตัวแล้วก็ หกประตูหกหางเนาะหกหางสองตัวนะคะไปกลับนะคะพี่น้องจ๋า ยังแต่ยังไม่ได้ฝันหยังเพราะว่าว่าไว้ไงคือเวลาที่ฝันมันบ่มีเนาะเพราะว่ามันชงมันเอานมให้ลูกกินหมดคืนนะคะพี่น้องจ๋าหลังจากนั้นแล้วแล้วสาวแอลก็เลย ก็เลยอันมือใหม่มากก็เลยฝันว่าจังซี่แหละฝันว่ามีคนมาฮ้องบอกว่าเลขมันสิออกศูนย์สามล่างว่าซั่นสาวแอลคือสาวแอลซื้อไปแล้วดิแต่ในความฝันคือสาวแอลบ่ถูกนึกออกบ่ซื้อไปแล้วสามศูนย์ศูนย์สามแต่ว่าในความฝันคือเจ้าของบ่ถูกก็บอกก็ได้แต่คิดว่าเออเลขมันสิออกศูนย์สามอีหลีเนาะมันตรงกับแนวทางซึ่งแนวทางสาวแอลมันมีสามสิบนะคะพี่น้องจ๋าสามสิบกะกลับเอาเป็นศูนย์สามนะคะพี่น้องจ๋าซึ่งความฝันมันก็ตรงกับแนวทางอีกนะคะมันก็บ่งบอกว่าเฮามั่นใจในตัวเลขของเฮาว่าเฮาสิเน้นย้ำตัวใดที่นี่สาวแอลอยากอยากรู้จักว่าสาวแอลนี่สิฝันดีอีกบ่สาวแอลก็เลยเสี่ยง เสี่ยงความฝันอีกคือเก่าคือเมื่อคืนนี้ก็เลยจดตัวเลขนี่ใส่ใต้หมอนไว้นะคะตัวเลขนี่สาวแอลซื้อมาทุกตัวแล้วเด้นี่อันนี้สาวแอลเอาที่ตัวมักตัวเจ้าของมักค่ะนะ ตัว บอกง่ายๆตัวเด็ดๆจังซี่นะของสาวแอลเนาะแต่ว่าตัวนี้ตัวที่กากบาทสาวแอลซื้อบ่ได้นะคะมันเต็มก่อนนะคะพี่น้องจ๋ามันบ่แม่นเต็มดอก สาวแอลลงทุนบ่ได้ตัวนี้เพราะว่า มันบ่มีให้เฮาลงทุนเอาง่ายๆก็เลยบ่ได้นอกนั้นได้เบิดนะคะนอกนั้นได้เบิดคือตัวนี้ตัวเต็งๆของสาวแอลเนาะยังมื้อแลงมาสาวแอลก็ฝันว่าสาวแอลได้ไปงานอีหยังบ่รู้ได้ไปร่วมนำเขาซึ่งมันก็มีคนหลายคน คนหลายคนบ่รู้งานอีหยังนะคะมันก็บ่งบอกว่าสาวแอลได้ฝันดีนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะเวลา